ใครอยากได้เป็นแฟนก็นี่นะครับดูเอาไว้นะครับ <laughs> ย้ายโอ่งนะครับ ตอนนี้โอ่งลอยนะครับ
ทุ่งกุลาธรรมดาเอง
สาวทุ่งกุลานะครับมาดูการย้ายโอ่ง
ทีนี้ไปไม่เป็นเลย
มาดูการย้ายโอ่ง
ได้แค่นี้แหละ ทีนี้ไป
โอ้คุณตาเล่นน้ำเลย เล่นน้ำเลยป่ะเนี่ย
เล่นน้ำครับ
โอ้
เอาแบบนี้แหละ น้ำท่วมเนาะ
น้ำท่วมมาเล่นน้ำเลย
เออต้องเอานี่แหละเออ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ วันที่สามนะครับ ตุลาคมสองห้าหกห้านะครับ ตอนนี้นะครับกำลัง ครับจะเดินเข้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับไปขนของนะครับเพราะว่าโดนน้ำท่วมนะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับบ้านตาฮะนะครับตำบลทุ่งกุลาอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่จะเป็นทางเข้านะครับน้ำ ตอนนี้น้ำระดับ หัวเข่าครับ แต่ว่าน้ำ กำลังหนุนขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณสนามเด็กเด็กเล่นนะครับสนามเด็กเล็กนะครับ นะฮะน้ำขึ้น ขึ้นหนุนขึ้นสูงนะครับ ต้องขนย้ายเข้าของ อุปกรณ์การเรียนการสอนนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านหน้านะครับด้านหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ บ้านตาฮะนะครับ ให้ดูภายในห้องนะครับน้ำเข้าท่วม นะครับขึ้นสูงนะครับ ยกของขึ้นสูงแล้วแต่ว่าน้ำคาดว่าจะหนุนขึ้นสูงอีก เราก็เลยนะครับจะต้องขนย้ายนะครับ อุปกรณ์การเรียนการสอนนะครับ นะฮะ คือเราต้องขนย้ายไปให้หมดนะครับ ต้องขนไปให้หมดเลยครับ อย่างนี้ก็จะเป็นห้องเรียนครับ มีน้ำเต็มเลยนะครับ อันนี้ความสูงนะครับของน้ำก็คือระดับหัวเข่านะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นห้องเรียนของเด็กนะครับ ครับ ให้ดูระดับน้ำนะครับ คือเราได้ทำการตัดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดไฟศูนย์พัฒนาพัฒนาเด็กเล็กนะครับ มันก็จะเป็นด้านหลังนะครับด้านหลัง ด้านหลังอาคารนะครับ นะฮะ เราจะพาเดินชมบรรยากาศนะครับ น้ำท่วมนะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับนี่ฮะ ท่วมหมดเลยนะครับ ห้องน้ำห้องท่านะครับ อันนี้ก็ท่วมหมดเลยนะครับ ตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นก็ขนขึ้นนะครับ ที่สูงนะครับ คือต้องขนไปทีละอย่างสองอย่างก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ใช้เรือนะครับมาลำเลียงของ ใช้เรือนะครับเรือยาวนะครับ มาลำเลียงของนะครับขึ้นที่สูงนะครับ คุณครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมาช่วยกันนะครับช่วยขนย้ายข้าวของ ครับตอนนี้เราก็ได้ขนข้าวของนะครับ อุปกรณ์การเรียนการสอนนะครับของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ บ้านตาฮะนะครับตำบลทุ่งกุลาอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ก็คือเราใช้เรือยาวนะครับเรือยาวขนข้าวของนะครับเคลื่อนย้ายนะครับเพราะว่าน้ำ ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
อาจจะขยับ
ครับเราจะขน นะครับไปไว้ข้างบนชั้นสองของโรงเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านตาฮะนะครับ
ไม่เห็นมีแค่สองคน ถ้าแต่น้องเต้มาเนี่ย
ตอนนี้เรามีเรือนะครับ สองลำนะครับ
ไม่ตกไม่ตก
ที่ใช้ขนนะครับ ขนข้าวของนะครับ
มองตาเลย เอาซ้ายขวา
ตอนนี้ก็กำลัง ขนย้ายข้าวของครับ ขนย้ายข้าวของ
โอ้ตาพี่พายอยู่แล้ว มองซ้ายออกซ้าย
คุณตามาช่วย ดันเรือนะครับ ดันเรือนะครับ
อ๋อหักซ้ายหักซ้าย หักนี้หักซ้ายแล้ว ไม่ได้
เราก็จะพายเรือไปด้านข้างแล้วก็ ให้ผู้ชายนะครับ ให้ผู้ชายยื่นของขึ้นไปนะครับ ตรงระเบียงครับระเบียงอาคารนะครับ
ไป มาเลย
ข้าวของเยอะครับข้าวของเยอะ คุณตานะคุณตามาช่วย
ที่ไปตรงๆเลยครับ
นะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ตอนนี้ก็ทยอยมาครับได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ทยอยนะครับเราก็ช่วยกันขนขนข้าวขนของครับ ขนขึ้นข้างบน ครับ ตู้เครื่องเสียงนะครับพวกหมอนผ้าห่มที่นอนเด็กเราก็พายเรือไปเก็บข้าวของ นะครับพายเรือเก็บข้าวของนะครับ ให้ดูบริเวณภายในภายในโรงเรียนนะครับน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมอันนี้ก็ขนข้าวของ <laughs> ขนตู้นะครับขนตู้ นะครับตู้นะครับ เรือนะครับใช้เรือสามลำนะครับ ใช้เรือสามลำครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ นี่ครับ น้ำท่วมครับบริเวณภายในโรงเรียนนะครับ ครับก็ คุณตาคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอามาช่วยกันนะครับ คุณลุงชูสองนิ้วหน่อยชูสองนิ้วหน่อยสองนิ้วหน่อย <laughs> นะครับอ่าเราขนมีนมด้วยครับนมของเด็ก เด็กเล็กนะครับ นะฮะ น้ำนะครับสูงนะครับ ขึ้นเรื่อยๆครับ ครัวทำกับข้าว น้ำท่วม
ดักไว้ไว้ไว้กระติกไว้เออใส่ไปแล้วอันนี้มันมันมันมา มีลิเดียไงมีลิเดีย
ครับก็ ทยอยขนครับ ทยอยขนไปเรื่อยๆนะครับหลายรอบแล้วครับเป็นสิบสิบรอบนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับ ศูนย์พัฒนาเด็กๆของเรา ครับ ครับ ครับพื้นที่นะครับ ดูบรรยากาศภายในห้องนะครับ น้ำสูงระดับหัวเข่าครับ อันนี้ชาวบ้านครับ ขนเครื่องซักผ้าครับขนของออกจากบ้านนะครับผม <laughs> นี่ขนขึ้นที่สูงครับผม
ของศูนย์เด็ก
นี่ก็คือเป็นข้าวของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านตาฮะ นะครับที่ขนย้ายนะครับขึ้นมา บนห้องเรียนชั้นสองนะครับของโรงเรียนครับบ้านตาฮะ ข้าวของที่ใช้เรือขนมานะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เต็มห้องพอดีครับ นี่ฮะ พวกตู้ที่มันอยู่น้ำได้ไม่นานนะครับเพราะว่ามันจะผุพัง ตู้เย็นนะครับ แล้วก็เอกสารสำคัญทางราชการนะครับ ก็ขนย้ายขึ้นมาหมดนะครับ